เอาละครับผมสวัสดีครับคนดูทุกท่านปรับไมค์แป๊บนึง สวัสดีครับคนดูทุกท่านเชีย <laughs> ไมค์จะตกเมื่อกี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของแอดเจนะครับผมนะก็มาอยู่กับ Betfix เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมของค่าย PG อีกแล้วนะครับผมนะช่วงนี้ PG มันไม่มาว่าเราต้องเล่นให้มันมาครับผม งงกันเดเขามีแต่มันไม่มาไม่เล่นอันนี้มันไม่มาเล่นให้มันมา เล่นเกม จินนี่ดีกว่าไหมผมว่า จินนี่มันคูณโหดมากเลยนะวันนั้นเล่นไป ไม่เอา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 เล่นนี่ดีกว่าเว้ย ไอเกมใหม่อ่ะ ไอไดโนเสาร์อ่ะมียังวะ ผมอยากเล่นมากเลยแต่ Betfix ยังไม่อัปเดตนะครับนะ เดี๋ยวขอเช็คสักครู่ครับผมว่ามันมีไหม ไม่มีครับผมแต่ยังไม่อัปเดตมานะ วันเราเล่นเกมเก่าไปก่อนแล้วกัน แต่มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเกมใหม่ที่ผมยังไม่เคยเล่น อ่ะ Heat Strike เกมปล้นธนาคารนะผม Heist Strike นะครับมันอ่านว่าอะไรวะ Heist Stark เฮียไม่รู้เงินจากการปล้นรู้แค่นี้แหละ ป่ะ เราจะใส่เลยครับผมนี่เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะอุ้ย sound effect เฟี้ยวมากเลยเป็นแบบสายลับอ่ะ <laughs> แล้วผมเป็นสายลับจากบ้านเล็กนะครับนะพอดีมา เราเช็คดวงชะตาราศีด้วยการ50ไม้ bet เปิดเทอร์โบก่อน bet 50ไปก่อน50ไม้ เพราะไม่รู้ว่าเกมมันจะเข้าง่ายไม่ง่าย มี scatter ด้วยครับผม scatter นะ อ๋อเป็นเกมสไตล์ combo นะครับผมอุ้ย อู้เอาเลยเหรอ แบงค์อ๋อเป็นวายทั้งแถวด้วยเหรอ ทุน 38,000 นะครับวันนี้ ดูกันว่าจะทะลุแสนได้ไหม K1 โอ้โหได้ J อยู่ไม่เป็นไร ไม่แน่ใจว่าใน โบนัสเกมนะครับผมนะจะมีความพิเศษอย่างไรครับผม 7.5 ไปก่อน50ไม้ ไม่ต้องรีบเข้านะลูกนะเดี๋ยวเอาเข้าแบบว่าตอนเบ็ดหนักๆนะครับ เราจะเล่น50 100 150 200แล้วก็400ครับ คาดว่านะ จะมาดูกันนะผมว่าจะเข้าตอนไหนอุ้ยเต็มแผงแต่ตัวจ่ายตัวเล็กอ่ะ เป็น Y อ้าวเชียไม่เข้า ทำไงมันถึงจะออก Y อ่ะอันนี้ยังไม่แน่ใจนะ มันน่าจะสุ่มหรือเปล่า โอ้โหนี่ไงต้องมี Y หนึ่งตัวจะเปลี่ยนเป็น Y ทั้งแถบเฟี้ยวอยู่นะผมว่า นี่ไง เงินช่องแรกไปสุดยอด very good อุ้ยเกมน่าเล่นมากนะครับผมนะ Big Win 1,200ครับผม1,275เกมน่าเล่นมากนะ หนึ่งเลย sound แบบว่าดนตรีแบบ เอาเรื่องครับผมดนตรีดีนะครับนะ ข้อ2คือภาพสวยครับผม แล้วก็สำคัญเลยผมว่าจ่ายง่ายนะ จากที่ผมดูนะ ไป เราทำภารกิจกันต่อครับผม คลิปนี้ก็มีการแจกทุนเหมือนเดิมอ๋อ scatter ครับผมโอ้โหหมุนไม่ถึง100ไม้นะครับนะเจอกันแล้วครับผม10 spin นะครับผมนะตัวคูณจะเพิ่มขึ้นหลังจากชนะอ๋อเป็นเก็บคูณนั่นเองนะครับผม ไม่เป็นไร เรายังถือว่าได้ scatter มาฟรีๆนะเพราะว่ายังไม่ได้ลบยอดทุนเลย คุณรีไหมคุณไม่รีด้วยอุ้ยน่าเล่น แต่ต้องแตก อ่ะมา K ช่องแรก สวย Q2 โอ้โหเป็น A นี่ bet 100นะลูกโอ้โห 1,000นะผมช็อตนี้ bet 100ไปโอ้ยน่าเสียดายครับผม ไม่จ่ายต่อนะ คูณเยอะแล้วคูณเยอะแล้ว คูณ5แล้ว โอ้โหเอาได้แผงนี้ 2,000นะผม 41,000แล้วครับผม อุ้ย ได้ big win ธรรมดาครับผม ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ 3,225 นะครับผมนะ ได้อยู่เกมนี้ ผมไปอยู่ไหนมาทำไมถึงไม่เล่นมันวะ คือวายออกแค่ตัวเดียวพอเดี๋ยวเปลี่ยนทั้งแถบให้อะไรเงี้ย เฉพาะแถบกลางนะ เงิน โอ้ยเปลี่ยนจากเงินเป็นทอง นี่ไง อุ้ย ผมว่าถ้าแตกรอบนี้มีเข้าแก๊สอ่ะ นี่ไงใกล้ๆกันเลยเมื่อกี้ อ่ะทั้งแผงไปเลยแก๊สมาเปล่า เฮ้ยได้อยู่แก๊สมาเปล่า แก๊สไม่มาครับผม โอเคสวย วายมาไป วายไม่เข้า คิวไม่มาครับผมแหม่มไม่ออก แหม่มไปอยู่ไหนไม่รู้แหม่มไม่ยอมลง มันเป็นสายลับจากบ้านเล็กครับผมก็คลิปนี้นะครับผมนะคอมเมนต์ว่า ผมเท่ยังไงในสายตาคุณผู้ชมนะครับนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวจะมาประกาศผลในเวลา 2 ทุ่ม ไม่ประกาศวันนี้ดีกว่าเอ้ยไม่ประกาศพรุ่งนี้ดีกว่าประกาศวันที่24นะครับผมนะเวลา1 ทุ่มนะครับผมนะแล้วติดต่อรับของรางวัลนะครับผมไม่เกินวันที่25แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ แจกตามจำนวนคนไลค์หาร2นะครับผมนะคนละ50แล้วกัน อยากได้เยอะก็ไลค์เยอะๆนะครับแค่นี้เอง มาแจมเอาเฮียไม่มีตัวจ่าย ไป bet 250ไม้ ดูไปดูมาเหมือนจะไม่ได้กำไรเลยวะ นี่แหละไม้แรกมันยังจ่ายไม่แพงนะครับผมคุณผู้ชมเราต้องค่อยๆเล่นไป อย่าเพิ่งผมว่าอย่าเพิ่งรีบใส่ maximum bet ดีกว่านะ คือเวลาที่เราเล่น maximum bet เยอะๆครับผมนะแบบ bet สูงสุดอะไรเงี้ย แม่งพอติด scatter ในเกมใหม่ๆแล้วมันชอบเกลือนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมาในช่วงที่ scatter รอบที่2หรือ3ครับผมเป็น bonus game รอบต่อๆไปนะรอบแรกจะยังไม่ค่อยจ่ายนะ เพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องรีบใส่ maximum bet นะครับ โอ้โห หลังๆไม่ใช่แล้ว หลังๆมึงเกลือแล้วไอเวน แมมเอ้าเฮียไม่ใช่แมมเงินของเงินมุดวิด จะพูดเงินแต่ว่าเป็นแหม่มครับผมเลยเสือกได้แหม่มจริงๆเหี้ยอย่างเหี้ยเลยครับ เป๋าตังค์นะเด้เป๋าตังค์โอ้ยไม่มีเป๋าตังค์ใช้นะจ๊ะ เป๋าตังค์ไม่ยอมหล่นน่ะ เป็นไง หมวกใหม่ที่ผมซื้อมาเท่ปะ เป็นหมวกแบบว่า สวัสดีครับผม องครักษ์พิทักษ์ หี เป็นหมวกทหารของเมืองนอกครับผม เป็นหมวกราชินี I love my queen นะครับนะ โอ้โหว้าวว้าว200เองเหรอ โอ้รายนี้จ่ายยากเลย ยังไม่เคยเห็นมันติดคอมโบแบบว่าพับพับพับเลยนะครับ เหี้ยเหี้ยเลยไอสัตว์ นัก มาปะเนี่ยแก๊สหน่อย แก๊สหน่อยแก๊สหน่อย อ่ะได้ลุ้นต่อได้ลุ้นต่อได้ลุ้นต่ออีก4ช่อง โอ้จบ เคช่องแรกไปไม่ก็เงินช่อง2เรียบร้อยสัตว์เงินช่องแรก มาแล้วครับผม scatter 2นะ โบนัสเกม ไป อ้าวรอบแรกก็แห้งเลยกู อุ้ย แต่ว่ามันคูณน้อยอ่ะ โอ้โห ต้องติด combo หนักๆนะนี่ไง เข้าตาเข้าใจ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าต่อไหมโอ้โหแจ่มแมว คูณ4ไปดิแล้วมันไม่เป็นตัวเอวะช่องแรกเลยเว้ยเอ้ย โอ้ แล้ววายมาในวันที่สายไปครับ ได้อยู่รอบนี้ เป็นตัวเล็กหมดเลย3ตัวหน้าครับผม สวย อย่างนี้จ่ายยากแล้ว ทรงนี้จ่ายยากแล้วว่าแล้ว big win ครับผม 5,000 ครับผม 5,200 big win ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา สุดยอดครับผม 6,000 ได้ต่อไอสัตว์ 11,000 มาต่อครับผมโอ้ shit 32,000ครับผมถึงป่าวะ ไม่ถึงนะ โอ้ mega นะครับผมรางวัล mega win นะครับผม 27,000ครับผม เอาได้อยู่ไม่เป็นไร เป๋าตังเอ้ย มาอีกแล้วสักหน่อยสักหน่อย สวยสวยอีก800โอ้โห คูณเยอะคูณเยอะจ่ายหนักรอบนี้คูณเยอะจ่ายหนัก ว้าวยาฮู30,000ครับผมคุณผู้ชม ก็จริงๆเราบวกเป็นที่ร้อยนะแต่ผมขอเล่นให้หมดนี่แล้วกัน33ไม้สุดท้ายเผื่อมันมีเหลือ เทียบแล้วตัว A แม่งจ่ายถูกมากไอสัตว์แล้วออกบ่อยสุด ได้อยู่นี่ไงเผื่อมีเหลือ 60,000 แล้ว อ่ะมาแจม 2,300ครับผม ได้ไป 22,000อะตอนนี้ ถ้าเล่นต่ออาจจะได้น้อยลง ไม่เป็นไรนะครับผมกัดฟัน กัดฟันอีก22ไม้ต้องบวก ไอสัตว์22ไม้ต้องบวก กัดฟันอยู่ โอ้ยเชี่ยมันลางไม่ค่อยดีแล้วคุณผู้ชมผมว่า โอ้แล้วเป็นวายช่อง2หายไป 2,000 แล้วครับหายไป 3,000 แล้วครับ ได้มาเมื่อกี้หายไป 3,000 แล้วครับ อ่ะ 2,000 สุดท้ายครับผม เรียบร้อยสปายออกในจังหวะที่เราไม่ต้องการนะครับ เงินมา ได้อยู่มา ติดแก๊สหน่อย โอ้โหเอามีสิทธิ์ลุ้นด้วยเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ย โห เรียบร้อยครับผม ก็บวกไปเท่าไหร่วะ 30,000ประมาณ38,000ป่ะ48,000 58,000บวกไป19,000 18,000ครับผมนะ ไม่ค่อยบวกเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกบวก20,000แล้วแต่ว่าเรา ทะลึ่งเล่นต่อไงก็ไม่เป็นไรครับผมนะถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะผมใครอยากลองมาลองได้ scatter บวกโหดมากนะคุณผู้ชม แต่ใจผมไม่อยากใส่ต่อว่ะแต่กลัวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตาลัวเฮ้ยขอตัวลานะครับผมบวกขนาดนี้ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู